สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนูมไงเทพไทยนะครับผมถ้ามีเสียงลมหรือเสียงอะไรรบกวนก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองกันนะครับผม นี่มาดูผมจะทำการทดลองอันนี้ไป นี่ครับเทน้ำมันใส่ในน้ำ น้ำมันจะลอยน้ำใช่ไหมครับทุกคนเทใส่ถุงเท้า แล้วใส่ถุงเท้าเข้าไป เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เตรียมน้ำมันมาแล้วแล้วก็ถุงเท้ามาแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะไปทำกันนะครับผมถ้าผมมันอาจจะเปลี่ยนทรงไปหน่อยนะเพราะว่าลมมันแรงนะครับผมนี่ อย่างที่มันทำกันนะครับผม นี่เราวางไว้ที่พื้น แล้วเราก็เทใส่สองอันเลยนะครับทุกคน มันเป็นอะไรที่สุดยอดเลย แล้วเราก็ฉีกอันนี้นะครับ ตะกล้องมันพอเป็นไปไหนบ่บอกเลย ได้ไหมดิ แล้วผมก็จะทำการเทใส่ในนี้นะครับผม มาดูกัน นี่โฟกัสว่าตะกล้อง นี่ครับเราก็เทใส่แบบนี้ใช่ไหม ปุ๊บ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 สองข้างเลยนะทุกคน นี่อันนี้ก็เทไปแล้วนี่ปุ๊บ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  ครับทุกคนเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป ลงน้ำกันเลยมาดู โอเคครับผมแล้วผมก็ทำการซื้อสระ ไม่ได้ซื้อดิผมทำการขุดสระมาแล้วนะครับผมนี่ผมทำการขุดเป็นเวลา1 นาทีนะครับผม แล้วก็เราก็จะไปดูกันเลยมาเดี๋ยวผมทำการใส่ถุงเท้าก่อนตอน โอ้ยเกือบมันหงายนะครับผมตอนนี้ ถุงเท้านี่ มีน้ำมันด้วยเนี่ย เท้าผมนี่ผมถอดถุงเท้าเดินมานะเพราะว่าทางมันเป็นโคลนนะครับผม เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูทางเป็นโคลนแบบไหน แบบเนี้ยเนี่ย ให้ดูแล้วเนี่ย ผมได้ถอดมานะครับผม ไปแล้วเรามาดูกันนี่โอเคครับทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมเบานะโอเคเดี๋ยวเราการวิ่งกันเลยนะครับผมว่ามันจะได้ไหมสถานที่ลึกประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมมาผมทำการวิ่งกันเลย 3 2 1โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมสะดุดขาตัวเองนะครับขอโทษด้วยเอาใหม่ เราทำการวิ่งแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมมา Let's go เอาใหม่ครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปบายกด like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบาย